สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับท้องฟ้า เปิดแล้วครับเมื่อคืนก็ตกไปนิดหน่อยครับสำหรับฝนเนาะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกทั่วประเทศครับตอนนี้ชัยนาทก็ ตกแทบทุกวันเหมือนกันครับแล้วก็ตอนนี้ผมลำบากมากเลยเอาแต่กล้องดู ถนนหน้าบ้านครับตอนนี้ เทศบาล มาทำทางครับแล้วตอนนี้ฝนมันตกเนาะเขาก็ไม่สามารถ ที่จะมาทำต่อได้ครับ ก็เลยเป็นสภาพนี้ครับรถตอนนี้ก็เละทุกคันเลยรถที่บ้าน ก็เป็นกำลังใจให้กันครับใคร ที่ลำบากอยู่น้ำท่วม ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะแถเอาไปไกลครับ วันนี้เราจะมา คัดเลือก สายพันธุ์หรือต้นพันธุ์ครับ บอนสีลูกไม้ครับเพื่อจะเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ครับ ส่วนตัวแล้วที่บ้านก็ไม่ได้มีลูกไม้ที่มีความสวยงามอะไรมากมายครับก็มีตามตามท่านที่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเนาะก็คัดเลือกมาได้ประมาณนี้ครับ ก็จะเก็บทั้งห้าต้นนี้ไว้ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับวันนี้ก็จะมาทำการ เปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วจะเลือก ต้นที่มีสีสันที่จัดจ้านครับ แล้วก็สีสันที่แตกต่างกันเพื่อที่เวลามาผสมกันแล้ว สีของพ่อของแม่จะได้มารวมตัวกันอยู่ในต้นของลูกนะครับก็คาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน การผสมในแต่ละครั้งก็ มีความยุ่งยากนิดนึงครับเพราะว่า เกสร เราต้องเก็บไว้นะครับเช่นเกสรตัวผู้ต้นไหนที่ออกมาแล้ว แล้วเรา อยากใช้เป็นพ่อพันธุ์ก็เราต้องเก็บเกสรไว้ แล้วเราก็รอครับทีนี้ทีนี้แล้วเราก็รอให้ต้นแม่พันธุ์ที่เราต้องการเหมือนกัน ให้เขาติดฝักขึ้นมา และเราก็รอผสมครับก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากพอสมควรเนาะ ส่วนตัวแล้วก็เนี่ยครับคาดหวังไว้อยากให้เขาจับคู่กันครับ เห็นไหม ก็คาดหวังว่าเขาจะ ติดฝักพร้อมกันครับก็ จะนำมาผสมกันครับคู่นี้เนาะ หรือคู่นี้ครับ คู่นี้ก็สวย นี่ มันก็จะได้ลูกออกมาที่หลากหลายครับเนาะ ตอนนี้ก็คัดเลือกมาได้ห้าต้นครับเนี่ยต้นนี้สวยนะส่วนตัวผมอะลักษณะผมชอบลักษณะใบเขาครับ ใบสวยมากเห็นไหม ต้นนี้ชอบสีการกัดสีกัดกัดเม็ดสีของเขาครับเม็ดสีด้านในใหญ่มาก ก็เลยคัดเลือกมาครับมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ให้ทางสวนเราเนาะ เป็นบอนสีลูกไม้บ้านๆนะครับตอนนี้ก็ราคาหลักร้อยเนาะใครสนใจก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับมีแบ่งจำหน่ายอยู่นะครับ หนึ่งร้อยบาทครับผม มาครับ เปลี่ยนกระถางกันเลยดีกว่า ก็จะลอง วันนี้ก็จะใช้ ใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับ โอ้ล้ม นี่ ก็จะเอาเขาออกมาจากกระถาง แบบนี้ วางลงไป วันนี้เลือกใช้กระถางสิบนิ้วเลยนะครับเปลี่ยนทีเดียวเลยผมขี้เกียจทำหลายที นี่ หนึ่งต้น ตอนนี้ดินใบก้ามปูก็หายากมากครับจุดที่เราเข้าถึงก็ น้ำท่วม ก็ แทบจะไม่มีใช้แล้วที่บ้านลูกค้าประจำก็สั่งครับก็เลยต้องแบ่งให้ลูกค้าด้วยเนาะ ที่บ้านก็เหลือน้อยแล้วครับเดี๋ยวต้องออกเก็บเพิ่มแล้ว นี่ สองต้น สวยมาก อ่ะต้นที่สามครับ ปุ๊บนี่รากเต็มทุกกระถางเลยเห็นไหม ในนี้ก็ไม่มีอะไรครับใบก้อมปูล้วนๆเลยเห็นไหมครับ การปลูกบอนสีครับสามารถใช้แบบนี้ได้เลยเนาะ นี่เห็นไหม ให้ดู ใบก้ามปูล้วนๆเลย ไม่มีอะไรเลยครับนี่ไม่มีดินไม่มีแกบไม่มีอะไรเลยเห็นไหม นี่นี่ให้ทุกท่านดู ใบก้ามปูล้วนๆ จริงๆแล้วมีต้นหนึ่งนะครับที่ชอบเนาะ แต่ทีนี้เมื่อวานออกขายครับ ก็เลยโดนชิงไปลูกค้าแบ่งไปครับ ก็ เหลือเท่านี้ก็เลยเอามาตั้งพ่อแม่พันธุ์เพิ่มดีกว่า เนี่ยครับในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยที่ผมใช้ปลูกเห็นไหม ใบก็ปลูกล้วนๆเลย นี่ตัวนี้มีลูกด้วยนะเนี่ย แยกลูกดีกว่าไหม อืมแยกลูกดีกว่าครับ ได้สองต้นเลยนะลูกเนี่ย เอาแยกเลยแล้วกัน ไหนก็ไอ้นี่แล้วเนาะจะได้เอาเขาเข้าโรงเรือนอบตั้งแม่ อย่างเดียวเลย ไหนก็รื้อแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแยกลูกเขาดีกว่า นี่อยู่นี่ต้นหนึ่ง ดูก่อนว่า เขาอยู่ตรงไหน แดดเริ่มมาแล้วครับ แดดก็อยากออก ฝนก็อยากตก โอ้นี่ไงหัวเขาอยู่นี่ แยกได้ไหมเนี่ย โอ้ต้นเขายังเล็กอะ ต้นเขายังเล็กมาก ต้นเขายังเล็กเกินครับไม่แยกดีกว่า เอาไว้ก่อนให้เขาอยู่กับแม่ไปก่อน อ่าไปหนึ่งต้น ต้นสุดท้ายครับ นี่ตัวนี้ก็สวย นี่ครับ นะ สีสัน จัดจ้าน อึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สำหรับการ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ของบอนสีลูกไม้ครับมาทำการเปลี่ยนกระถางเนาะในครั้งนี้ครับก็คัดเลือกได้มาทั้งหมดห้าต้นครับก็มีที่ชื่นชอบทุกต้นเลย ส่วนมากก็ชอบเป็นการส่วนตัวทุกต้นครับเพราะว่า ลวดลายเขาแตกต่างกันนะครับแล้วก็เวลามามาผสมกันจะได้ลูกที่หลากหลายออกมานะครับ บอนสีบ้านๆครับไม่ได้มีชื่อเสียงแต่อย่างใดแต่ เรารักของเราครับเราเอามาผสมของเราเองได้เราไม่ต้องไปขวนขวายหาต้นไม้ที่มีราคาแพง ไม่ต้องไปเอาต้นที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนก็ได้นะครับเอาที่เรามีกำลัง เราไหวแบบไหนเราชอบแบบไหน ไม้สวยไหมแพงใครก็ชอบทั้งนั้นแหละครับแต่กำลังเรามีมากน้อยแค่ไหน เราต้องดูด้วยนะครับ ก็ได้ทั้งหมดห้าต้นครับวันนี้โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ